นี่ครับ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา อายุหนึ่งปี นี่ครับ เป็นปลาบูนะครับปลาบูที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับได้มากระโตประมาณนี้นะครับ ได้มาจากเขื่อนแน่ได้มาจากหลายทิศทางนะครับแต่ว่าปลาบูมันก็จะมีหลายชนิดเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าแล้วก็มาเลี้ยงนะครับในบ่อ เป็นบ่อพลาสติกนะครับเขาปูแบบนี้แต่ว่าผมจะให้ดินให้หยังนะครับมันพังลง เพื่อจะให้ให้มันอิงแบบเป็นบ่อดินแห้งที่สุดแล้วก็จะมีนะครับสัตว์ตามธรรมชาติก็จะมีลูกกบลูกเขียดครับพี่น้อง มาไข่ใส่ สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตร มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อ่าตัวนี้คือ นะครับพื้นที่ที่บ่เก็บน้ำนะครับผมก็ได้นะครับสั่งพลาสติกนะครับชนิดพิเศษด้วยครับเด้อถ้าผู้ใดสนใจก็ อ่าสามารถติดต่อได้นะครับ เฮาปูผ้าครับพี่น้อง อ่าใส่รถแทรกเตอร์นะครับดันออกสองขอข้างแล้วก็ปูผ้านะครับเพื่อจะเลี้ยงสัตว์แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะครับเล็กสัตว์น้อยนะครับมื้อนี้นะครับจากที่นะครับที่อุบลนะครับ อ่าบ้านเกิดเนาะ ที่เฮ็ดคลิปนะครับมื้อนี้จะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับที่เลี้ยงปลาบูในบ่อพลาสติกนะครับนี่คือผลผลิตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งเอา อายุหนึ่งปี นี่ครับ เป็นปลาบูนะครับปลาบูที่ได้มาจากธรรมชาตินะครับได้มากระโต ประมาณนี้นะครับ ได้มาจากเขื่อนแน่ได้มาจากหลายทิศทางนะครับแต่ว่าปลาบูมันก็จะมีหลายชนิดเด้อครับพี่น้องเด้อ อ่าแล้วก็มาเลี้ยงนะครับในบ่อ เป็นบ่อพลาสติกนะครับเขาปูแบบนี้แต่ว่าผมจะให้ดินให้หยังนะครับมันพังลง เพื่อจะให้ให้มันอิงแบบเป็นบ่อดินแห้งที่สุดแล้วก็จะมีนะครับสัตว์ตามธรรมชาติก็จะมีลูกกบลูกเขียดครับพี่น้อง มาไข่ใส่ เพราะว่าน้ำมันจะใสเพราะปลาพวกนี้มันบ่ค่อยว่าย บ่ค่อยว่ายค่อยหยังนะครับ บ่ค่อยเล่นน้ำนะครับเขาจะอยู่นิ่งๆนะครับโอ้ยเบิ่งดีพี่น้อง เอาไปหนึ่งเบิ่งได้เนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักกินผู้บ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอายุหนึ่งปีนะครับใหญ่จังซี่เลย นะครับปีหนึ่งปีกว่าๆอยู่หรอก นะครับก็ถือว่านะครับ ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงใน อ่าบ่อพลาสติก แต่ผมก็บ่ได้ปล่อยหลงหลายนะครับอัตรานะครับตารางเมตรละห้าตัวสิบตัวแค่นั้นได้ครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ พอดีนะครับสองตัวนี่ใหญ่ๆนี่เอามาแต่อุบลนะครับจากบ่อพลาสติกเอามาเป็นตัวอย่างนะครับส่วนม้วนนี่นะครับม้วนตัวน้อยนี่ก็ได้มาจากแหล่งน้ำธรรมชาติผมก็จะเอามาปล่อยไว้นะครับซึ่งนะครับมองผมเฮ็ดนี่ก็น้ำก็สิ อ่าบ่บ่ถือว่าลึกนะครับ ก็สิอยู่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเซนแต่ว่าผมก็ เอากระเบื้องนะครับมาเฮ็ด นะครับที่เป็นโฮมเป็นเงาให้เขา แล้วก็ข้างบนนะครับจะมุงด้วยสแลนอีกทีหนึ่งเพื่อบ่ให้น้ำนี่มันร้อนจนเกินไปนะครับ อ่าให้กบให้เขียดนะครับยามมื้อคืนก็จะฮ้องเต็มอยู่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมเฮ็ดจำลองเพื่อจะให้สัตว์เล็กสัตว์น้อยนะได้มาอยู่มาอาศัยมาออกแม่แพร่ลูกไข่เพราะว่าพื้นที่อยู่นี่มันบ่เก็บน้ำ อ่ากบเขียดนะครับออกไปไข่ตามท้องไร่ท้องนาบ่ถึง สองสาม มื้อครับน้ำก็แห้งคือเก่าสุดท้าย นะครับผมก็ต้องเฮ็ดแบบนี้เขาก็มานี่ได้ครับพี่น้องเขาก็มาไข่เต็มนี่มีแต่ลูกฮวกนะครับนี่อยู่นำหมู่นี่ นะครับบานพอถึงฝนหน้าหน้าแรกนะครับฝนแรกนี่ อึ่งเผาครับพี่น้องก็ขึ้นมานี่แหละเขาก็อยู่นี่แหละผมก็ล้อมกระเบื้องไว้เขาออกบ่ได้ครับตอนนี้เขาก็อยู่นี่นี่แหละ ถ้าฝนแรกมานี่ห้องเต็มครับนี่เขาก็มาไข่อยู่นี่คือกัน ก็จะมีนะครับเป็นอิงธรรมชาติก็คือ อ่าผู้ล่าผู้ถูกล่าเป็นตามกลไกของธรรมชาติเด้อครับพี่น้อง อยู่นี่ก็จะมี ปลูกตัวนี้สแลนนี่มันบ่ได้เฮ็ดเพื่อเป็นถาวรอิหยังดอกพี่น้องเพราะว่าผมปลูกไม้ป่า ไว้รอบข้างอยู่นี่คือจังจังสีพวกกระบากพวกหยัง ไม้พวกนี้นะครับแม้กระทั่งต้นพองต้นไผ่นะครับ จะกลายเป็นฮ่มร่มเงาให้แทนสแลนหม่องนี้ตัวนี้ก็จะเป็นหนองน้ำที่เย็นเย็นเย็นระเยือกนะครับแล้วก็ให้กบให้เขียดมาไข่ได้ตามปกตินะครับนี่ในปีแรกครับที่ผมเฮ็ด ก็จะปลูกพวกนี่เห็นบ่ฟักทองโอนพวกเก็บแล้วตัวนี้ นี่ ปลูกบักอ่า ของกินของอยากนะครับ ทิ่มไว้นะครับเครือก็ตายแล้วล่ะ นะครับก็พอได้กินนะครับ อ่า พี่น้องครับ วิธีนี่นะครับ ปลาบูนี่ ใหญ่ซ่าก็จริงแต่ว่า ด้วยที่ตลาดที่เขาก็ต้องการนะครับ เป็นเป็นปลาที่คนต้องเอ่อเขาต้องการนะครับปลาบูนี่เพียงแต่เขาใหญ่ซ่าครับพี่น้อง แล้วผมเลี้ยงแบบนี้นะครับอาหารนี่บ่ได้ให้ บ่ได้ให้หมายถึงว่าเป็นอาหารสำเร็จรูปเพราะว่าเขาเนี่ยจะบ่ค่อยกินแทบสิบ่กินเลย นะครับเขาจะกินสิ่งที่มีชีวิตแล้วก็ว่ายไปมากระดุกกระดิก นะครับอยู่นี่นะครับผมจะมีบ่อเลี้ยงกุ้งฝอยนะครับกุ้งฝอยผมจะเอามาเทให้นะครับเดือนละหนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับกับประมาณขีดถึงสองขีดนะครับเอามาถิ่ม แล้วเขาก็ออกแม่แพร่ลูกแล้วก็เป็นวงจรให้ให้พวกปลาพวกนี้นะครับกินอีกทีหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญครับกบเขียดนี่แหละครับมันก็กิน นี่นี่เห็นบ่ ลูกกบลูกเขียดลูก สารพัดเลยนี่นี่นี่เขาจะ เขาจะได้กินอาหารแบบธรรมชาติแบบนี้เลยครับพี่น้อง อ่าพวกนี้ก็บ่ค่อยอยากเคลื่อนไหวนะครับบ่คือหวกกบหวกอันนี้เฮาเด้ ก็จะอยู่ซื่อๆอยู่นะครับต่างคนต่างระวังกัน แต่ก็ดีพี่น้องสำหรับผู้ใดมักกินนะครับก็เฮ็ดเป็นบ่อเล็กๆคือจั่งบ่าวสลามนะครับ อ่าเพื่อจะสร้างแหล่งอาหารไว้ที่สำคัญนะครับมันดึงระบบนิเวศ นะครับจากที่บ่ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดก็กลายเป็นว่าได้ยิน มื้อนี้ผมจะมาปล่อยนะครับ เป็นลูกพันธุ์ตัวหน่อยนะครับน้ำนี่จะเย็นนี่แห้งดี นะครับแต่ว่าปลาบูธรรมชาติลูกพันธุ์นี่ มันจะ แข็งแรง นะครับพี่น้องเขาจะไปหาอยู่ของเขาเอง อืม ปลาบูนี่เป็นปลาที่ ค่อนข้างที่จะขี้ตกใจนะครับ นิ่งๆอยู่แต่ขี้ตกใจเห็นบ่ครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องเลี้ยงน้ำลึกนะครับเพราะว่าผมเลี้ยงอยู่อุบลนะครับน้ำก็ แห้งสามสิบเซนแต่ว่าเขามุ่งสแลนนะครับแต่ก็ได้ใหญ่ขนาดนี้ นะครับก็ถือว่านะครับ อ่าบ่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับเราสิเลี้ยงไว้กิน นะพี่น้องเนาะนี่ตัวใหญ่ๆเลย นะครับคือจังรุ่นใส่ใหญ่จังสี ผมบ่ทันมีหม่องไว้ผมก็จะไว้นำกันไปเลย นะครับ นี่รุ่นใส่จังซี่เขาก็จะนอนอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละครับล่อตะหุบพวก เขียดพวกอ่าสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ถามว่าจะมีงูมากินบ่พวกงูหยังนะครับ อ่าพวกงูพวกหยังนะครับ โอกาสจะกินเขานี่ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหน่อยเพราะว่าเขาจะเป็นเหมือนขอนไม้นะครับบ่ค่อยกระดุกกระดิกเหมือนปลาชนิดอื่นงูนี่มันจะกินเหมือน สิ่งมีชีวิตที่กระดุกกระดิกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ผมก็เฮ็ดบ้านให้เขานะครับให้เขาได้ไปหลบซ่อนแต่ส่วนใหญ่นะครับผมเลี้ยงนะครับ อยู่พุ่นนะครับเขาจะมาอยู่น้ำหญ้านะครับข้างตะฟังซะส่วนใหญ่ นะครับนี่ลูกลูกพันธุ์ได้มาจากธรรมชาติ นะครับ รอเบิ่งนะครับ หนึ่งปีนะครับเขาก็จะใหญ่ซ้ำกันนะครับเพราะว่ามันมันจะมี อ่าปลาบูที่ มันเหมือนปลาคอเขานะครับปลาคอกั้งปลาคอใหญ่นะครับมันก็จะบ่คือกันเป็นปลาบูเป็นปลาคอคือกันแต่ว่าหาก หากจะเป็นพันธุ์หน่อยก็มีได้พี่น้องน้อยๆก็ไข่จังซี่นะแต่ว่าตัวนี้เป็นพันธุ์ที่ใหญ่นะครับได้มาจากธรรมชาตินะครับ ไปตึกแหใส่หม้องนี่แหละครับพี่น้องก็ได้ นะครับมันก็มาปล่อยไว้ นะครับ ที่สำคัญครับพี่น้องการเลี้ยงนะครับเท่าที่ผมเลี้ยงตัวใหญ่มานะ แรงอาหารเนี่ยอย่าให้ขาด อย่าให้ขาดแรงอาหารที่สำคัญอย่าให้ขาดกุ้งครับเขามากินกุ้งใหญ่เร็ว นี่ปล่อยไปเขาจะหาหมองอยู่ของเขาเองมัน อยู่นี่ก็อาศัยนะครับเป็นลูกกบลูกเขียด นะครับมาวางไข่ น้ำก็บ่ต้องเปลี่ยนครับเบิ่งดิล่ะใสกิ๊กเลย นะครับตัวนี้ผมตัดหญ้าเพราะว่า อ่าบ่อยากให้พวกงูพวกหยังมันมาหลบซ่อนนะครับเพราะว่าเฮาก็เพื่อได้เฮาย่างมาเบิ่งนำ นี่ครับ ผมก็ปล่อยไป นะครับตัวน้อยๆนี่รุ่นใส่ม่วนนี่ก็ เขาก็เอาตัวรอดได้แล้วนะครับตัวใหญ่ก็บ่ได้แม่นว่าสิกินตัวน้อยจังซี่เด้อครับเพราะว่าเขาบ่ค่อยเคลื่อนไหวแล้วแหล่งอาหารมันเหลือเฟือ มันจะบ่มีผลนะครับถ้าถ้าเฮาไปเลี้ยงคือจังหนองน้ำธรรมดา หรือบ่ในหนองสระหนองสระนี่พี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อมันจะบ่มีกบมีเขียดได้ครับไปไข่ใส่ถ้ามีปลา อ่าถ้ามีปลาแบบแบบว่ายเวียนวนนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เป็นปลาชนิดหนึ่งอยู่แต่ว่า เขาจะบ่ค่อยตีง เฮ็ดให้หลอกกบเขียดนะครับมาไข่ใส่ แล้วก็ เขาก็ได้กินลูกกบลูกเขียดเห็นบ่ครับนี่ เต็มเลยนี่ นี่คือการเตรียมเตรียมบ่อไว้ นะครับนี่เขาเขาเขาก็จะอยู่จังซี่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่นี่นี่ นี่พอผ่าน เพราะนี่คือจังกบเขียดนี่เวลาเขา เคลื่อนย้ายฝูงเขาก็จะตะครุบนะครับ สวบกินเลยแหละครับพี่น้อง นี่ ลูกพันธุ์จากธรรมชาตินี่เลี้ยงง่ายครับพี่น้อง นี่สิได้ใหญ่ๆแบบจังสีเลย นะครับนี่ ใหญ่ๆจังสีเลยพี่น้องเอ้ย หนึ่งปีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งทีละ โอ้ไปเฮ็ดกินแปะสะเนาะครับเนาะ สำหรับพื้นที่ปล่อยหม่องนี้ของผมนะครับเป็นบ่อผ้าใบก็จะอยู่ที่ ประมาณสี่คูณสี่นะครับแต่ว่า ผมมีบ่อผ้าใบถ้าผู้ใดอยากได้นะครับก็ ราคานะครับ ใส่แบบยาวๆนะครับประมาณพัน พันเก่านะครับ พันเก่านี่ ขนาดยาวใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ ติดต่อสอบถามเขามาได้นะครับเดี๋ยวมีตัวอย่างให้เบิ่ง นะครับโอ้เบิ่งที่นั่น ตัวนี้ก็จะปล่อยไปคือกัน ได้ เวลาผมตึกได้นะครับผมก็จะหาบ่อไว้นะครับสำหรับปลาผลตัวนี้ไข่ได้พี่น้องนี่ โอ้ลงเว้าสู่พี่น้องฟังอีกอย่างหนึ่งนะครับการแยกเพศปลาเด้อพี่น้องเด้อปลาบู นี่ครับพี่น้องเพศตัวนี้คือเพศเมียนะครับ นี่เพศเมีย ลักษณะนะครับตอนนี้มีท้องอยู่ก็จะเป็น หนุ่มๆอุ้มๆเนี่ยจักหน่อยนะครับก็จะมีอวัยวะเพศนะครับออกมาแบบนี้แล้วก็เป็นสีแดงๆนะครับแล้วก็เป็นใหญ่ๆถ้าเป็นตัวผู้นะครับโอ้ ปล่อยไปแล้วเด้บัด นี่ครับพี่น้องสำหรับเพศผู้นะครับสามารถเบิ่งได้จังสีเลยแต่ตัวนี้ยังหน่อยอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับซูมเข้ามาเบิ่งไกลๆนะครับเวลาเขาจับนะครับ มันจะมีนะครับน้ำนี่ไหลออกมาเวลาเขาจับแบบนี้นะครับพี่น้อง มันจะมีน้ำไหลออกมา มันจะเป็น นะครับ เป็นติ่งนะครับ เป็นเดือยเออเขาเอิ่นเดือยเนาะ เป็นเดือยนะครับ แล้วก็มีน้ำไหลออก นี่คือเพศผู้นะครับเด้อสำหรับการแยกเพศปลาบู นะครับ นี่คือเพศเมีย ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิหานะครับ พื้นที่ให้เขาไปผสมจับคู่วางไข่เอง นะครับ เหมือนกรมประมงเพิ่นเฮ็ด นะครับ ตัวนี้ขอปล่อยพักโตเข้าไปก่อน นะครับ ให้เขากินอาหารสมบูรณ์คักๆก่อนเนาะครับเนาะ เราจัง จับเขาขึ้นมาผสม เพราะว่าตอนนี้ตัวผู้บ่ทันมี มีแต่ตัวแม่คู่หนึ่ง นะครับ เป็นพื้นที่ที่เฮา อ่าบ่อยากให้มันเสียถิ่มครับพี่น้อง พอถึง นะครับ พอถึงฝนแรกนะครับ ก็ได้ กินกินอึ่งอึ่งอ่างอ่า <laughs> อึ่งอ่างอึ่งเผานะครับ ประเภทอึ่งนี่มันจะมาก่อน นะครับ ก็พวกกบเขียดหม้อนี่แหละครับ จะมา แล้วก็นะครับ ผลพลอยได้อย่างที่สองนะครับ ก็เป็นพวก ปลาบูหม้อนี่แหละครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ มันเฮ็ดให้น้ำบ่เสีย สองก็เป็นการ อ่าควบคุมนะครับ ประชากรของอ่าพวกกบเขียด แล้วก็เฮาก็บ่ต้องไปเลี้ยงเขานำนะครับปลาบูเขาจะหากินเอง เฮาก็แค่ได้เอากุ้งนะครับ มาเติมให้นะครับ มันจะเสริม หลายๆอย่างนะครับ อ่าสำหรับปลาบูนะครับ เพราะว่าผมผมเลี้ยง ผมจะเลี้ยงแบบว่าเป็นธรรมดาบ้านๆเฮานะครับบ่ได้มีหยังแบบ เอ่อเป็นวิชาการมากมายนะครับ เตรียมบ่อแล้วก็ปล่อยลงไป นะครับ แล้วก็ขอแต่ว่าอย่ามีแนวไปกวนเขานะครับ ก็หนึ่งเช่นคนไปเปิดเบิ่งไปอีหยังดูนะครับ ถามว่าเบิ่งได้บ่ก็เดือนละเทื่อนะครับ เอาประมาณพอดีนะครับ ไปกวนเขาหลายเขาตกใจเขาจะบ่ค่อยกินอาหาร นะครับเด้อก็สิโตช้าไปอีกเด้อบัด นะครับ อ่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้รอติดตามเบิ่งครับจากสองนะครับสิใหญ่ไปอีกเป็นสิบ ยี่สิบตัวในบ่อนี่แล้วก็มีอีกสองบ่อนะครับ อยู่ข้างล่าง เดี๋ยวจะ พาพี่น้องไปเบิ่ง นะครับ แต่ว่าเตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวหาพันธุ์ปลาแล้วก็สิเอาไปลงนะครับเลี้ยงเป็นบ่อดินเลย กับบ่อพลาสติกตัวใดจะ ใหญ่เร็วกว่ากัน รอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมีแนวใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เรียนรู้ไปนำกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวสลามก็ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามครับผมขอบคุณครับ